รถคันนี้เป็นรถโฟร์วินได คนกรุงเทพนี่เขาก็แปลกนะ คือเขาไม่ยอมตื่น ไม่รู้จะตื่นไปไหนอะ ที่เขาบอกว่าอย่านอนตื่นสายอะ อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนามันไม่ใช่ ตื่นเช้าไปไหนอะ นอนเอาแรงไว้ตอน4 ทุ่มไม่ดีเหรอ5 ทุ่มไม่ดีเหรอ ใช่ไหม หรือไม่ก็ช่วงบ่ายมีแรง คือต้องนอน ตื่นสาย ให้นอนตื่นเช้ามันก็ไม่ใช่อะ โอ้เจอแล้ว ส่งของ บ้านนี้ให้บัวมีคนแก่อยู่ ชีวิตนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ของมาส่งไปเก็บตังค์ที่หลัง ในหมู่บ้าน โจ๊ก อาชีพนี้ไม่เลว ขี่มอเตอร์ไซค์มันสนุกดี โจ๊กมาส่ง หมูป่าเป็นน้ำเต้าหู้ ไม่ใช่โจ๊กเป็นน้ำเต้าหู้ บ้านนี้น่าจะอยู่คนเดียว ชีวิต ใครก็ไม่รู้ ตอนเช้าให้เอารถเข้าไปจอด เขาก็ไม่สนใจผม นี่มาปลุกทุกเช้าหรือเปล่าเนี่ยรถกับข้าวพูด เป็นเอกลักษณ์ ให้คนที่ได้ยินแล้วจำได้ คนอื่นฟัง อย่างเราคนต่างถิ่นมาฟังไม่รู้เรื่อง แต่กระรอกนี่รู้เรื่องเพราะกระรอกอยู่นี่มานานนี่กระรอกให้ดู นะ กระรอกน้อยลอยชูชอรออรุณ มันรอไออุ่นจาก ดวงสุริยัน เปรียบเปยเหมือนกับเหงือกฟัน นี่ที่อยู่แถวบ้านนะมึง โดนสอยด้วย อัดลมเบอร์2นะ ผัดกะเพรา อยู่ไปก็ทำไฟช็อตเนี่ยโอ้โหมันเดินเก่งอ่ะ อยู่ไปเถอะ ทำไฟช็อต นะ ชีวิตมันสบายเหลือเกินนะ ไม่เคยทำมาหากินอะไรเลย ยังจะง่วงอยู่ต้องตื่น ท่อน้ำที่นี่ไม่มีตันท่อน้ำใหญ่ หมู่บ้านอะไร ดีจังเลย ถนนกว้างยิ่งกว่าถนนบ้านเราอีก นะ จอดได้สองข้างเลยเนี่ย รถก็ไม่มีมาก ส่วนมากจอดในบ้าน เข้าไปสู่บ้านเพื่อนดีกว่า เมื่อกี้บอกสัญญาไว้อ้าวนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย สัญญาว่า จะพาไป อะไรนะ พาไปดูรถฟอร์ดรถฟอร์ด แพลทินัม กับพาไปดูรถ มาสด้า ของเพื่อน เดี๋ยวไปดูมาสด้าของเรา มืดไปหน่อย กล้องอันนี้มัน แพลทินัม น่าใช้นะ ชาตินี้คงไม่มีหวังเรา เพราะว่าใจเราไม่กล้าด้วย ไม่กล้าซื้อ ซื้อได้แค่50,000คราวที่แล้วซื้อมาไอ้รถ40,000ก็ยังใช้ดีอยู่เลย 40,000ไม่รู้เรา ขี้เหนียวหรือว่าเราฉลาด ไม่รู้ จริงๆช่วยบอกหน่อย ไม่รู้ขี้เหนียวหรือฉลาด ไม่รู้ แต่เพื่อนเคยให้หัวไม้กอล์ฟอัน 48,000 แพงกับรถโอเปิลอีก หัวไม้กอล์ฟอันเดียวให้ไปบ้านแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แต่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยว ลุงใหญ่กลับไปเอาให้ดู โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำบ้าน เพื่อนเมื่อวานบอกว่าให้บอกว่าอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เพื่อ อะไรก็คือเนี่ยบ้านเพื่อน ที่กรุงเทพ เมื่อ ก่อนจะถึงสิ้นปี ไม่มีอะไรกัน อย่างไรก็อย่างที่มานอนไง ไม่เคยมานอนเลย <laughs> เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ชั้นประถม ฝันไว้ว่าวันหนึ่งจะได้มาอยู่มานอนด้วยกัน ตอนนี้ก็ผ่านไป66 ปี เพิ่งจะได้มา พูดอย่างนั้นไม่ถูก เพราะตอนนั้นที่รู้จักกันอายุประมาณสัก12ไม่ใช่ดิ นั่นแหละประมาณ10 ขวบ ลุงใหญ่ไปเรียนตั้งแต่7 ขวบ ไม่รู้ไอ้หมอนี่มันไปเรียนตอนไหนจำไม่ได้แล้วมั้ง รู้แต่ว่าไอ้ อยู่ด้วยกันสมัยประถม ก็ตก50 กว่าปี โอ้พระเจ้า มันเร็วอย่างนี้เนี่ยยังเตะบอลกันอยู่เลย50 กว่าปีเตะบอลกันอยู่เลยทำไมมันเร็วอย่างนี้ โอ้พระเจ้า อำมหิต เวลาผ่านไปเร็วมาก ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ จะทำอะไรรีบๆทำครับ รีบเร่งนะ อย่ามัวแต่อึดอัดชักช้าอยู่นะ เอ๊ะใช่ไหม ไม่ใช่ ตอนนี้ลุงใหญ่ฆ่าเวลาเป็นวันหนึ่ง ลุงใหญ่ก็อึดอัดชักช้า เวลาแต่ละวันผ่านไปบางครั้งก็เร็วมาก แต่บางครั้งก็ช้าชิบหาย มันก็เบื่อนะ อยู่มาตั้งนานแล้ว อยู่มาจนเบื่อแล้วเบื่อ บางครั้งก็ไม่เบื่อเว้ย บางครั้งก็อยากขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่ อยากนู่นนี่นั่น มันก็ไม่เบื่อ แต่ว่า เอาเป็นว่าไม่เบื่อ โอเค กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดี๋ยวคุยลุยไทยครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามลุงใหญ่เลยครับ ตั้งโทรศัพท์ขึ้น เห็นตัวแดงๆใต้คลิป กดเลย จึ๊บจึ๊บตัวแดงๆติดตาม แล้วก็ฉากคุยกับลุงใหญ่ก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นไป ข้างล่างเขียนว่า คอมเมนต์ เขียนภาษาไทย เขียนว่า แสดงความเห็นนะ ก็สามารถแสดงความเห็นกับลุงใหญ่ได้ครับ อู้รถใคร ไม่มีเสียงเลย ฟ้าผ่า อุ้ยถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปต้อง10 นาทีเลยเนี่ย เดี๋ยวชมท้องให้ครบ10 นาทีแล้วกัน เพราะว่าเลข10มันสวยดี นะ